วันนี้ผมจะมาแกะกล่องรถบังคับหัวลาก มาดูกันนะครับว่ามันจะแรงหรือเปล่า
โอ้ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยเด้ออ้ายจุ๊บจุ๊บ
โหรถหัวลากว่ะทุกคนนี่เดี๋ยวมาลองแกะกันดีกว่า มันเป็นฐานชาร์จนะฮะแต่รู้สึกว่าฐานชาร์จตัวนี้เนี่ยจะน้อยกว่าแต่ตัว 3.7 ที่ผมมีนะนี่ดูดิโอ้โหเทียบกันสมมติว่าเอาอันนี้ไปใส่มันจะใส่ได้ไหมเนี่ยแบ ใส่ไม่ได้ไม่เป็นไรเราจะต้องเอาฐานนี้ไปชาร์จครับนี่ไปชาร์จ ทดสอบ ว้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่างแรงอ่ะหัวลากปะทะกรวยก็ โอ้ ฉันให้โอกาสนายอีกครั้งหนึ่งถ้านายยังทำไม่สำเร็จแล้วก็ฉันจะยัดแบตแรงเข้าไป Let's go กลวยมันน่าจะน้อยเกินไปงั้นลองกลวยใหญ่ <laughs> ก็ โอ้ งานลองกลวยจิ๋วแหละ Let's go โอ้ เกือบรอดเกือบรอดแต่ติดท้องนิดนึง มาทดสอบกล่องพัสดุก็ โอ้ กล่องพัสดุ2กล่องก็ โอ้โหชิวๆอ่ะ เอามาเลย3กล่อง Let's go โอ้ลองเยอะๆแบบนี้บ้างแล้วกันดูกันว่าใน slow motion มันจะสวยงามขนาดไหน Let's go เอา <laughs> ก็ โอ้ โอ้ Let's go Let's go โอ้ รู้สึกว่าจะแรงอยู่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปลองจับ GPS แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะได้กี่ G นะฮะแล้วก็มันจะวิ่งดีหรือเปล่าไปเดี๋ยวเราไปทดลองกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราจะจับ GPS กันก่อนนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยมันวิ่งได้เท่าไหร่นะครับนี่เดี๋ยวผมจะ ใส่ไว้ในนี้แล้วกันนี่อุ้ยคอนเทนเนอร์จูนขึ้นเรียบร้อย ไว้อย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวปิดไว้ ลุ้นกันนะว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่ไปก็ ฉันว่า5ว่ะ ดูดิ
แต่ว่ามัน มีไฟด้วย
มาลุ้นกันนะว่าจะได้เท่าไหร่
ได้หก
เพราะว่าได้5ว่ะโอ้ยป้า ซื้อหวยก็ถูกเนาะ อ่ะลอง <laughs> แบบหัวธรรมดาหัวเฉยๆนะครับลองครับ ติดไป let's go เฮ้ยน่ารักว่ะ ยังน่ารักอ่ะคันเล็กๆอ่ะ ว้าวได้7เห็นว่ะ นี่เอาเรื่องเดี๋ยวลองเปลี่ยนแบตไหมอันนี้เป็นแบตก้อนเล็กๆใช่ไหม
แบตที่เขาแถมมาเหรอ
ใช่ คือว่ามันจะใส่อันนี้ไม่ได้เว้ยแบตของเราดูแบตของเรามันเป็นก้อนเบิ่มๆ
รุ่นนี้ เออว่ะมันต่างกันขนาดมันต่างกัน
ใช่ ขนาดมันต่างกันแต่ว่าความจุแบตก็เท่ากันนะอันนี้รู้สึกว่าจะเยอะกว่าหรือเปล่าอันที่เขาแถมมาดูดิว่าอันที่เขาไม่ได้แถมมันจะแรงกว่าหรือเปล่าจะแตกต่างกันไหมอ่ะลองแบตเขียว ช้ากว่าหรือเปล่า2 1ไป อุ้ย
อุ้ย
อ๋อนี่มันวิ่งรถเปล่าหรือเปล่าแมนหรือบอแมน
บอแมน
หรอลองกันเลย3 2 1ไป เฮ้ยแรงกว่าแรงอยู่ เบาแล้วเนาะ
อืมทำไมเบาเร็วจัง โอ้โห
อะไรวะ
ได้หกเองอ่ะ
ทำไมมันได้6วะ
มันหนักก็บอกอยู่แต่ฐานเรามีหลายก้อน
ฐานเท่ากันนะ
มีฐานแรงกว่านี้ไหม
3.7 ไม่มีครับก็เป็น 3.7 แต่ว่าต้องแปลงเอา นี่เผื่อมันจะใช้ได้ไป อุ้ย6ช้าลงแต่พ่วงดูเผื่อพ่วงจะมีอภินิหารใส่อิ๋ว ไป3 2 1 let's go อุ้ย ติดเจียนไป let's go
ได้ห้าเหรอ
Max speed ก็คือได้7นะทุกคน7กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันเป็นรถชิวๆไงแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปโมก็ได้นะผมว่าใส่มอเตอร์แรงผมว่าก็วิ่งได้นะแต่ถ้าอยากให้ผมโมก็บวก1มาแล้วกันนะทุกคนคอมเมนต์มานะว่าบวก1หรือว่าอยากจะให้ modify แบบไหนนะครับใส่มอเตอร์ปีศาจหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย <laughs> แต่ว่าผมอยากรู้ว่าตอนแบบเข้าโค้งหรือเข้าอะไรเนี่ยมันจะเล่นได้หรือเปล่า
ไม่ได้แหละ
อุ้ย
เฮ้ย
มันจะได้
เหมือนจะได้
ชน
โอ้โห โห เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
Wow!
ได้อยู่เด้อนี่
เฮ้ย
อืม
โอ้สรุปว่าหัวลากก็พอเล่นได้นะทุกคนนี่เป็นไงคันจิ๋วๆนะครับมินิน่ารักเอ้ยเรายังไม่ได้ลองแบบนี้เลยนี่หว่าลองแบบถอดพ่วง คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งวาร์ปไว้ให้นะฮะไปทิมกันได้โอเคสำหรับคลิปนี้ไปละ See you again next time goodbye หรือว่าถ้าอยากให้แต่งก็เดี๋ยวคอมเมนต์มาไปจ้ะ